วันนี้เรามาพบกับเครื่องนวดแป้งขนาดถึง 20 ลิตร ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ 2 ระดับคือ Low และ High และนี่ก็คือ High นะครับ จากนั้นก็นำวัตถุดิบที่เราเตรียมมาเทลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำอุ่นๆนะ ต่อมาก็น้ำมันนิดนึง เทลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับ ถ้าไม่ปิดฝาตัวเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ไปเริ่มกันได้เลย เครื่องก็จะทำงานแบบนี้ครับ จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม จะทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับ สามารถนวดแป้งได้ทุกชนิด เช่น แป้งขนมปัง พิซซ่า พาสต้า พาย ซาลาเปา และมาพร้อมหัวตีเกลียว ซึ่งสามารถตีและผสมโดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้แป้งฉีกขาดออกจากกันและพัฒนากลูเตนได้อย่างเต็มที่ ตัวนี้สามารถรองรับการผลิตได้ถึง 8 กิโลกรัมต่อครั้ง ซึ่งช่วยเพิ่มความรวดเร็วและประหยัดแรงในการทำงานมากยิ่งขึ้น และยังนวดแป้งได้สม่ำเสมอเท่ากันอีกด้วย มากกว่านี้ยังไม่ทำลายเส้นใยกลูเตน ซึ่งส่งผลต่อรสชาติและเนื้อสัมผัสของขนมปัง และเมื่อเสร็จแล้วเครื่องก็จะหยุดทำงานให้แบบอัตโนมัติ แล้วก็เจาะก็เป็นแบบนี้เลยครับ ดูสิ จากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลย นี่แล้วก็เจาะก็เป็นแบบนี้เลยครับ หากใครที่สนใจสามารถทักหาได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย